อยากจะบอกว่าถึงเนสจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าคุณแม่มากๆนะคะแต่ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆเพราะแม่เป็นคนที่ support เนสอยู่ตลอดเวลานะคะมีอะไรก็รับงานอะไรเอ่ยทุกอย่างเอ่ยนะคะก็จะเป็นคุณแม่หมดเลยนะคะแม่ก็จะเคลียร์คิวงานให้วันนี้นะทำนี้ทำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นคุณแม่ support ตลอดเป็นแม่เบื้องหลังอยู่ตลอดเลยนะคะต้องขอบคุณแม่มากๆนะคะจุ๊บป๊อกนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเนสตี้นะคะจะมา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 แต่งหน้าให้คุณแม่นั่นเองค่ะแต่ว่าส่วนตัวนะคะเนสต้องบอกก่อนว่าเนสเนี่ยแต่งหน้าเป็นก็จริงนะคะรีวิวการแต่งหน้าแบบสายฝงสายฝ่อสายเอยสายใจสายว่าก็จริงนะคะแต่ว่าไม่เคยได้แต่งหน้าให้คุณแม่เลยนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะมาแต่งหน้าให้คุณแม่บอกว่าสุดแซ่บสุดปังปะหลังปังปีกันเลยค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแต่งหน้าคุณแม่แบบสวยแบบสับแบบสับต่างๆนะคะเราก็ต้องเตรียมผิวหน้าของคุณแม่เนี่ยให้ดีแบบสุดปังก่อนเลยนะคะซึ่งวันนี้เซรั่มที่เนจะมาใช้คุณแม่เป็นตัวนี้เลยค่ะ Trylagina Ultimate Collagen Serum ค่ะตัวนี้เลยค่ะบอกเลยว่าเป็นเซรั่มที่เลิศที่เยี่ยมที่สับมากเลยค่ะซึ่งเนสตี้บอกเลยนะคะว่าเซรั่มตัวนี้นะคะเป็นเซรั่มที่แม่ของน้องเนสตี้เนี่ยลองมาได้สักพักแล้วนะคะบอกเลยว่าอยากแนะนำคุณแม่แม่ทั้งหลายว่าสิบเต็มสิบ สิบเต็มสิบไม่หักเลยนะคะหลังจากที่ใช้แล้วนะคะผิวหน้าของเราจะดูอ่อนเยาว์เต่งตึงโบ๊ะบะมากเลยนะคะแล้วรู้ไหมคะว่าทำไมแม่ของน้องเนสตี้กล้าลองใช้เซรั่มตัวนี้นะคะเพราะว่าเซรั่มตัวนี้นะคะแม่น้องเนสตี้เห็นพี่ตู่นันทิดาใช้ค่ะซึ่งแม่น้องเนสตี้เนี่ยก็คือ love พี่ตู่นันทิดาแบบสุดฤทธิ์นะคะก็พอลองใช้ตามเนี่ยมันดีจริงอะไรจริงแล้วหน้าของแม่น้องเนสตี้ตอนนี้ก็คือฉ่ำมงหยามากเลยค่ะซึ่งวันนี้นะคะเนสตี้นะคะก็จะมาแปลงโฉมผิวหน้าของแม่น้องเนสตี้นะคะให้ผิวสวยแบบพี่ตู่นันทิดาเลยนะคะแต่บอกเลยนะคะว่าแม่น้องเนสตี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าทำงานกลางแดดนะคะเพราะว่าต้องไปแลควายแลวัวไม่ใช่แลควายนะคะแลวัวโบ๊ะบะแล้วหนึ่งนะคะต้องไปแลวัวนะคะกับคุณพ่อซึ่งเวลาเราเจอแสงแดดใช่ไหมคะเราก็จะมีฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆนะคะแต่ว่าโชคดีที่คุณแม่น้องเนสตี้เนี่ยมาเจอเซรั่มตัวนี้นะคะ Trylagina Ultimate Collagen Serum ตัวนี้นะคะช่วยชีวิตของคุณแม่น้องเนสตี้ไว้เยอะมากๆเลยนะคะเขามีคอลลาเจนมาจากใต้ท้องทะเลลึกค่ะทุกคนซึ่งมันจะช่วยผิวเราเนี่ยดึงดังยิ่งกว่าผิวอ่อนเยาว์หนึ่งและเวลาใช้ตัวนี้นะคะเวลาแต่งหน้าเนี่ยก็จะทำให้หน้าติดทนนะคะแต่งหน้าง่ายขึ้นและได้รับครีมบำรุงอย่างเต็มที่เลยค่ะสิบเต็มสิบไงแม่บอกแล้วว่าต้องซื้อนะคะเพราะมันเลิศจริงๆซึ่งสำหรับในวันนี้นะคะก็ได้เเวลาอันเหมาะสมนะคะที่จะเปิดตัวคุณแม่ของน้องเนสตี้นะคะขอเชิญคุณแม่สายลมค่ะแต่แดนแต่แต่แดนแต่แดนแต่แดันแต่แดแดแดนนะคะอ่ะและนี่นะคะคือคุณแม่ของน้องเนสตี้นะคะ คุณแม่สายลมรักซนนะคะ หรือที่คุณแม่ลมนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนสตี้ก็จะมาแต่งหน้าให้คุณแม่เนี่ยสวยแบบตู่นันทิดากันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเนสตี้จะมาเปิดดูเนื้อ packaging ต่างๆของเขากันเลยนะคะ packaging ของเขาก็คือมีความแบบว่าน่ารักปุ๊กปิ๊กมากๆเลยนะคะ เปิดมานี่ก็จะเจอเป็นนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็จะอยู่ข้างในนี้นะคะ นี่เราก็จะแกะออกมาแล้วก็ไม้พายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ข้างบนตรงนี้เลยตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาฟุ๊บอย่างนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมข้างในกันดีกว่านะคะ เนื้อครีมข้างในก็จะมีความเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อเซรั่มใสๆนะคะ แบบปุ๊กปิ๊กน่ารัก แล้วก็เขามีไม้พายมาให้ใช่ไหมคะ เราก็จะแต้มลงไปบนผิวหน้าของคุณแม่กันเลยนะคะ นี่ป้ายไม้พายขึ้นมาหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งเสิร์ฟหนึ่งป้ายนะคะ แบบว่าอ่อนโยนนะคะ แล้วบอกเลยนะคะว่าเนื้อเซรั่มตัวนี้นะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะเราก็จะวิธีการวนลงไปบนผิวหน้าของคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูบขึ้นนะคะก็จะให้ผิวหน้าเต่งตึงไว้ด้วยเลยนะคะ นี่วนไปเลยค่ะ วนไปแบบสับๆนะคะอ่าอย่างนี้เลยให้ทั่วหน้าเลยนะคะ บริเวณทั่วหน้าตึ๊บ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 นี่ ตึงตึง ตึงนะคะ แบบนี้กันเลยเรามาถามคุณแม่กันดีกว่านะคะ หลังจากที่ใช้ Trylagina Ultimate Collagen Serum แม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ผิวก็จะนุ่มชุ่มชื่นค่ะ ผิวเด้งเด้งมากเลย
แม่ผิวหน้าขาวกระจ่างใสด้วยนะคะ นี่อยากจะบอกว่าคุณแม่ใช้ก่อนนอนเช้าเที่ยงเย็นแม่ใช้ทุกเวลาเลยนะคะ
ค่ะ
หน้าแม่เลยได้เต่งตึงโบ๊ะบะขนาดนี้นะคะ หลังจากที่เราใช้ Trylagina Ultimate Collagen Serum ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลุคของคุณแม่ออกมาวันนี้จะเป็นยังไงคะ และนี่นะคะเนสซี่นะคะก็ได้แต่งหน้าให้คุณแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะคะไม่ว่าจะสภาพผิวหน้าแบบไหนมีปัญหาผิวหน้าแบบไหนนะคะ มาเจอ Trylagina Ultimate Collagen Serum ตัวนี้นะคะ ผิวหน้าของเราก็จะเด้งดึงเปล่งปลั่งแบบนี้เลยนะคะ แบบเยี่ยวแตกนะแม่ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของคุณแม่กันดีกว่านะคะ หลังจากที่ใช้ Trylagina ตัวนี้นะคะ แม่รู้สึกยังไงบ้างที่บอกว่าใช้เวลาติดต่อกันมานานเช้าเย็น
คือผิวหน้าแม่ก็จะใส ผิวนุ่มชุ่มชื่นแล้วก็ผิวเด้งเด้งมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ผิวหน้ารู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้แบบว่าเต่งตึงขึ้นขาวกระจ่างใสขึ้นเนาะแม่เนาะแล้วก็แม่เกิดอาการระคายเคืองหรือไม่
ค่ะ ไม่เลยค่ะ ยิ่งใช้ยิ่งดียิ่ง
เอ อนะคะ แล้วริ้วรอยของแม่จางลงมากแค่ไหนคะ
ริ้วรอยจางลงมากเลยแม่จะมีตีนกาอะไรตรงนี้ผิวมันจะริ้วรอยจะหายไป
อ่า จะเต่งตึงขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะความหมองคล้ำ แม่จะเป็นคนตากแดด
ค่ะ
ผิวหมองคล้ำก็จะจางไปค่ะ
แล้วแม่รู้สึกผิวหน้ากระชับขึ้นไหมคะ
กระชับเด้งดึงเลยค่ะ
เด้งดึงเลยนะคะ แบบโบ๊ะบะนะคะ แม่ให้กี่คะแนนสำหรับเซรั่ม Trylagina ตัวนี้คะ
สิบเต็มสิบค่ะ
สิบเต็มสิบเลยนะคะแม่ก็เห็นพี่ตู่นันทิดาใช้ใช่ไหมคะ ก็เลยแม่ใช้ตามเนาะผิวก็บอกว่าเด้งดึงโบ๊ะบะแบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี พี่ตู่ค่ะ
และสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกว่ามาจากช่องทางนี่นะคะ ก็รับส่วนลดไปเลยนะคะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ และช่องทางการติดต่อสั่งซื้อเนสตี้ก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นคุณแม่ไม่ค่อยพูดนะคะ เพราะหนึ่งเลยคุณแม่เขินกล้องนะคะ แม่ไม่ได้อยู่หน้ากล้องสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แม่จะแบบว่า support สำหรับเนทด้านหลังอย่างนี้นะคะว่าจัดไฟอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็จะเป็นคนทำนะคะและอยากจะบอกว่าถึงเนทจะไม่ค่อยได้แต่งหน้าคุณแม่มากๆนะคะ แต่ก็อยากจะบอกว่ารักแม่มากๆเพราะแม่เป็นคนที่ support เนทอยู่ตลอดเวลานะคะ มีอะไรก็รับงานอะไรเอ่ยทุกอย่างเอ่ยนะคะก็จะเป็นคุณแม่หมดเลยนะคะ แม่ก็จะเคลียร์คิวงานให้วันนี้นะทำนี้ทำนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นคุณแม่ support ตลอดเป็นแม่เบื้องหลังอยู่ตลอดเลยนะคะ ต้องขอบคุณแม่มากๆนะคะ จุ๊บป๊อกนะคะ และสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเนสซี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะอ่ะคุณแม่บอกเขาเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้น้องเนตตี้ด้วยนะคะ
เออเลิศมากนะคะทำมาหากินหนึ่งนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ Trylagina Ultimate Collagen Serum ค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ บ๊ายบาย